True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The sixty Second Game หกสิบวิพิชิตแสน จากครั้งที่แล้วแค่เปิดตัวดีเจอาร์ตของเราในกระโดดคุณเพชรจ้าเนี่ยสบประมาทเรื่องถ้าจะหยิบของที่สูงเนี่ยติดพุงแน่ๆเดี๋ยววันนี้เรามาเอาใจช่วยและเชียร์หนุ่มอาร์ตขอให้ได้ของรางวัลกลับไปเยอะๆแล้วกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมครับ ลองดูเด็ก อี เอฟ เอ็ม มาหลายคนแล้ว ไม่เคยเกินด่านสามครับ เจอกันหน่อยดีเจอาร์ตเกมแรกจะได้อะไรไปลุ้นกันที่ The Random
ลุยกันเลย เรามาดูกันครับเกมแรก จะได้เกมที่ใช้พละกำลังหรือสติปัญญา หรือสมาธิ
ซึ่งไม่มีทั้งสาม
ไม่มีทั้งสามนะครับ และผลออกมาครับได้แก่เกม ปั่นไม้เบสบอล
เกมใหม่
เกมปั่นไม้เบสบอล เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องปั่นจิ้งหรีดกับไม้เบสบอลให้ครบรอบที่กำหนด หลังจากนั้นสามารถวิ่งเข้าไปในห้องสมบัติได้เลยภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เขาแต่งตัวแบบนี้เหมือนพวกเด็กอนุบาลเวลาไปขี่พวกรถโกคาร์ทเลยนะ เออ
เปล่าไม่ใช่
ใช่
อาร์ตครับ
ครับ
ธรรมดาแล้วเป็นคนมึนง่ายไหม
นั่งเรือไม่ได้นั่งรถนั่งหลังไม่ได้รถตู้นั่งไม่ได้เมาหมด
เกิดมาทำไม
อ้าว บางทีบอลจังหวะแบบมันไม่ได้ปุ๊บมันเราไปแล้วไปยาวเลยนะพี่
เป็นคนเมาง่ายเลยเหรอ
ใช่ฮะ
โอเคโอเคมั่นใจไหมกับเกมนี้
เออ
คือต้องหมุนยังไงพี่หมุน
หมุนเหมือนปั่นจิ้งหรีดแล้วก็เอาหัวติด
หัว หัวอาร์ตเนี่ยต้องติดกับตัวไม้ แล้วก็หมุนยี่สิบ
โอ้
ใช่
แค่ก้มมึนแล้ว
ไม่หรอกมันเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดความดันคุณแก่แล้วไง
อ๋อ
มันมันหน้ามืด
นี่ยังวัยรุ่นอยู่
ใช่นี่แก่
ลองทำดูดิ สิบรอบก่อนสิบรอบ เป็นไง
อะไรนะ
อาร์ตครับครับขอให้โชคดี
ครับ
ได้ครับ
จุดสตาร์ทครับ
มา
อ๋อ
เด็ก อี เอฟ เอ็ม ไม่ไหวคุณผู้ชมครับ
ชอบชอบเอาเด็ก อี เอฟ เอ็ม มาทรมานดี
ไม่เหมือนกับเด็ก Virgin Radio นะ
ครับ
คุณผู้ชมครับเกมแรกกับ ดี เจ Art อี เอฟ เอ็ม ของเรา จะรอดหรือเปล่า กับ The sixty Second Game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
นับให้ มึงนับเดี๋ยวกูดูเวลา
อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่
ผ่านไปสิบวิเวลาเหลือๆ
เร็วหน่อยห้า เร็วอีก หก เร็วอีก
ใจเย็นๆช้าๆ
เจ็ด เร็วขึ้นเร็วขึ้นแปด เฮ้ยเก้าเอาให้ติดหน้าผากให้ติด หน้าผากเอาให้ติดสิบ
สามสิบวิ
สิบเอ็ดเอาหน้าผากให้ติดหน้าผากให้ติดสิบสอง หน้าผากให้ติด
โอ้ยยังไม่ไหวแล้วอะ
สิบสาม
เวลาเหลือเวลาเหลือ
เร็วแล้วสิบสี่ หน้าผากเอาไว้ติดสิบห้าเร็วแล้ว
เวลาเหลือ
สิบหก หน้าผากเอาไว้ติดสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า หน้าผากเอาไว้ติดยี่สิบ แล้ว เข้าไปไม่ทันแล้ว
รู้สึกเห็นใจดีเจอาร์ตจริงๆเลยนะฮะที่ดันแรนดอมมาเจอเกมนี้ซึ่งช่วงสิบรอบแรกเนี่ยทรงยังดูได้อยู่เลยแต่อาการมาออกในรอบที่สิบสองหลังจากนั้นเนี่ยหมุนครบยี่สิบรอบดีเจอาร์ตพยายามจะเข้าห้องแต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวล้มลงไปอย่างน่าเสียดายเลยครับ
ทำไม ทำไมเขาไม่วิ่งเข้าไปเอาของขวัญวะ
ทำไม ทำไมอาร์ตไม่วิ่งไปเอากระโถนออกมาครับ
ทำไม ไม่เอาตั๋วเครื่องบินน่ะที่บอกว่าจะเอาเครื่องบิน
แป๊บนะอาร์ต อ้าว
โอ้ย
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญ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 อาร์ตเชิญเชิญ
พอแค่นี้ครับ
ขั้นต่ำต้องไปได้สี่เกม
พอแค่นี้พอแล้ว
คุณน่ะยังไม่ได้อะไรเลยแล้วคุณก็เสียสิทธิ์การเข้าห้องไปด้วย
เกมหน้า ปั่นชิงหลีดเตะบอล
เมื่อกี้นี่ผมแบบว่า เรียกว่าอารมณ์มารวยให้กับคุณนะ
พี่อย่าว่าจะเอานะอย่าเอาแต่นะนะ
กติกาคือหัวหัวคุณต้องติดไม้
อย่าเอาแต่หัวติดไม้เลยเอาไม้แตะพื้นยังแวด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 อย่างนี้เลย
โอ้ย เจ็บท้องเจ็บท้อง
ก็มันก็แค่ยี่สิบรอบ
คนมันเมาง่าย
เออ
น้อง น้องเป็นคนเมาง่าย
งั้นให้เล่นเกมต่อเลยดีกว่า มีคำถามมีคำถามคุณครับว่าคุณจะไปต่อ
เก็บนะ เก็บ หรือจะพอแค่นี้
ลาแล้วครับผู้ชมครับ
ยัง
นี่
ฟังก่อนสิฟังก่อนใครจะพูดแล้วเนี่ย ไปต่อครับ
Let's go ทรมานเอาเด็กอีมาทรมาน
เกมแรกนี้ดูเหมือนจะไม่ยากนะครับหมาตาหมุน ยี่สิบ รอบเนี่ยตัวใครตัวมาละฮะคุณผู้ชมหมาซึ่งรอบนี้ดีเจอาร์ตถือว่าใช้สิทธิ์ของไม่เข้าห้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อาร์ตครับ
หน้าตาเหมือนคนจะร้องไห้
ขอให้โชคดี ทีมงานครับ เกมหน้าขอปั่นจิ้งหรีดเตะฟุตบอลครับ
โอ้ เดี๋ยวงั้น
กำลังมัน
งั้นพอแค่นี้ครับ
กำลังมัน
เกม เกมนี้ถือว่าเป็นเกม warm up เฉย
ครับ
เออ
ๆหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเอาเกมง่ายๆอาร์ตเล่น
ขาสั่นแล้วนะ
และและดูเขาไม่ค่อยมีสตินะเมื่อกี้เหลือเวลาตั้งเกือบสิบวิเขาก็ไม่วิ่งเข้าไป
ได้ครับ
เขาคือ
ไม่โหจังหวะที่ลุกขึ้นมาแล้วจะไปอ่ะมันมันเอียงอย่างนี้แล้วอ่ะคือ
มึนอยู่
แลบไอตัวแลบเนี่ยเอียงอย่างนี้เลยแลบ
โอ้
ดูดูดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนเหงื่อเหงื่อตอนนี้แบบน่าสงสาร
เบาหวานขึ้นเลยอ่ะเบาหวานขึ้นครับผม
โอ้
ขอให้โชคดีเกมที่สองของเราลุ้นกันที่ The Random ครับ
ลุยกันเลย เอาละฮะในระหว่างที่น้องอาร์ตยังไม่หายมึนนะครับเราจะพยายามเลือกเกมมึนๆมาให้อีก
โอ้โห
เรามาดูกันดีกว่าครับ และเกมที่สอง ได้แก่ เกม
ช่วงหน้ามาดูกันว่าดีเจอาร์ตจะเจอกับเกมอะไรห้ามพลาดนะครับ
เอาละฮะในระหว่างที่น้องอาร์ตยังไม่หายมึนนะครับเราจะพยายามเลือกเกมมึนๆมาให้อีก
โอ้โห
เรามาดูกันดีกว่าครับ และเกมที่สอง ได้แก่ เกม เปิดขวดครับสบาย
ป๊อกป๊อก
บล็อกบล็อก
ไม่รู้ขวดแบบไหน
เกมเปิดขวดเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องเปิดขวดน้ำให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้ถ้าทำสำเร็จภายในหกสิบวินาทีถือว่าผ่านนะครับ
เอาละครับเกมนี้น่าจะเหมาะกับคุณอาร์ตนะครับเพราะว่า
ครับผม
คุณเป็นพวกสายดื่มอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อชอบดื่มน้ำเปล่านะดื่มน้ำเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยครับ
น้ำเปล่าบ้านคุณต้องใช้ที่เปิดขวดแบบนี้แหละฮะ
นี่
อ๋อ
อาร์ตเมื่อกี้คุยกันหลังนอกรอบบอกว่าที่เปิดไม่ต้อง
อ๋อ
เอาเหรอฮะใช้ไฟแช็ก
มีไฟแช็กอันอาร์ตงัดหมดเลยสิบห้าวินาที
ผมพอแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ
ไปต่อกันก่อน
จริงๆแล้ว อันนี้ไม่ไม่หนักใจเลยถูกไหมครับ
อันนี้น่าจะพอได้ครับ
สบายอยู่นะ
คือถ้าไปหมุนเหมือนเลยไม่ไหวจริงๆครับ
ธรรมดาเป็นคนชอบดื่มไม่ถามจริงเลย
มีบ้างสังสรรค์ทั่วไปครับ
ครับผม
ตอบเหมือนดารานะ
ยังไงครับ
ธรรมดาคุณชอบดื่มไหมครับ
ทุกวันครับ
เออเห็นนะ
อ๋อ ครับผม
มีหน้าไม่ได้เป็นดาราสักที
<laughs>
ครับ
เอาเลยครับอาร์ตครับ
ครับ
ขอให้คุณโชคดี
ได้ครับ
กลับบ้านไปครับ
เดี๋ยว
ยัง
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
จุดสตาร์ทครับ
จุดสตาร์ทเลย
คุณเอาไฟแช็กวางให้น้องอันหนึ่ง
<laughs>
ผมไม่ได้เป็นคนชอบไหว้เจ้าจะมีไฟแช็กได้ไง
ระดับเทพนี้เปิดได้ฟันก็ได้ผมเชื่อ อาร์ตพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ขอให้คุณโชคดี กับ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go! ไว สมคำล่ำลือ
สบายสบาย
เวลาเหลือผ่านไปสิบวิ
สบาย ผมว่าเกมนี้มันง่ายไปหรือเปล่า
มันง่ายสำหรับคนบางคน
ผ่านไปแล้วยี่สิบวินาที ผ่านไปแล้วสามสิบวินาที
อ่าโอ้โห มา คุณอยากได้ขวดไหมล่ะ
เอาละครับ ถึงเวลาที่เขาจะได้เลือกสมบัติแล้ว
มา มา ไม่ต้องรีบออกไปกดทองก่อน
กดยังไงเฮีย
เซฟกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ตัว แล้วก็ เอ โอเค ให้เทสดูก่อน
เจอเกมเปิดขวดในชิลเลยนะครับดีเจอาร์ตยี่สิบสี่ขวดใช้เวลาไปแค่สามสิบสองวินาทีเท่านั้นจากนั้นเนี่ยก็วิ่งตรงดิ่งไปคว้าตั๋วเครื่องบินมาไว้ก่อนแล้วก็ลองกดราดตู้เซฟดูแต่ไม่ออกเลยเอาตั๋วเครื่องบินออกมาชัวร์ๆดีกว่าครับ
เอาแล้ว เมื่อกี้ผมแอบเห็นว่าคุณยังมีเวลาไปกดตู้ทองอีกแล้วฮะ
ผมสอนระบบน้องเขาอยู่
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม
เอ้า
วิธีการกดวิธีการกด คือมันต้องกดเป็นเลขเรียงสี่
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้บอกอะฮะไม่ได้บอกว่าเลขที่ถูกต้อง
ถามอะไรพูดเนี่ย
ไม่คือรหัสเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขเหมือนกัน
<laughs>
เรียงสี่
สี่ตัวแล้วก็กดตัว เอ
อ๋อ
หนึ่ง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  เอ เมื่อกี้เราทำถูกแล้ว
ครับ
รอบหน้าเราก็ไปสองสองสอง เอ สามสาม เอ สี่ สี่ เอ
อ๋อ
อาร์ตเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ
ฉลาดกว่าบิ๊กทองภูมิ
แต่เมื่อกี้คือหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ถูกไหมฮะ
ไม่ใช่
เอาใช่มึงก็ต้องเปิดเซฟออกสิวะ
เด็กที่ทุกคนนะครับอาร์ต
เออคุณ
โอเค
ไม่เหมือนเวอร์จินไม่เหมือนเวอร์จินเรดิโอนะ
นำ คุณโดนไล่ออกไปแล้วนี่ครับ
ครับผม
อ๋อลาออกเองฮะ
ผมลาออกแต่ผมยังรักษาบัน
ครับ
เออดีดี
ยินดีด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ตั๋วไปเที่ยวกรุงเทพญี่ปุ่น
อ่า
ออกเดินทางจากหัวลำโพงนะครับอาร์ต
ขอขอนั่งเครื่องสักหน่อยนะครับผมขอนั่งเครื่องดีกว่า
ครับผม ชั้นสามด้วย
เครื่องบินไม่ใช่รถไฟครับ
ครับผม เป็นตั๋วไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ยินดีด้วย
โอ้
เอาล่ะคำถามที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือว่าอาร์ตจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้
ไปต่อครับผม
Let's go
กำลังจิตกำลังใจดูจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแหมซึ่งเกมที่สองนี้ดีเจอาร์ตก็รับตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นเป็นของรางวัลสะสมไปได้พักครู่เดียวความสนุกจากดีเจอาร์ตยังรออยู่ช่วงหน้าครับ
อาร์ตครับขอให้โชคดีเกมที่สาม
ครับ
ธรรมดาและ อี เอฟ เอ็ม ประมาณรอบนี้ก็ตกรอบแล้วแสดงว่าคุณถือว่าทำได้ดีสำหรับมาตรฐาน อี เอฟ เอ็ม
โบธนากร
โอ้โห
ตกรอบแรก
ครับผม
รอบแรกเลยฮะ
รอบแรกครับ
ใช่ครับ ตายกันหมดครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเกมที่สามกับ ดี เจ อาร์ต ของเราลุ้นกัน The Random
ลุยกันเลยครับ เย็นๆแบบนี้เริ่มหิวข้าวแล้วฮะ
ทำไมครับ
อะไร เรามาดูกันดีกว่าครับด่านนี้นะครับ อยากจะให้เป็นเกมยากๆสำหรับอาร์ตบ้างและผลออกมาได้แก่ย้ายกล่องสะพานครับ
หมูหมูหมู
เกมย้ายกล่องสะพานเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องหยิบกล่องสะพานที่มีอยู่เพียงสองใบนำมาต่อกันและข้ามไปเรื่อยๆจนถึงห้องของรางวัลถ้าทำสำเร็จภายในหกสิบวินาทีถือว่าผ่านครับ
อาร์ตครับ
ครับผม
ดูจากสีหน้าแล้วคุณเหมือนกับมีความวิตกกังวลอยู่ในจิตใจ
เอาจริงตอนนี้คือเริ่มหิวอยากจะหาเมนูดีๆกินสักเมนูหนึ่งพี่พี่ภูมิมีแนะนำไหมฮะ
ดีเจภูมิเมนูครับ
โอ้
ถ้าเกิดผมกินแล้วรู้สึกว่ามันอิ่มแล้วมันแน่นไป มีพี่เพชรจ้ามีอะไรแนะนำไหมฮะ
ดีเจภูมิเมนูครับ
ครับแนะนำของพี่ภูมิเขาก่อน
อ๋อครับ
ช่วงที่ขายไม่ค่อยดี
อ๋อ
ครับ
ก็พอได้อยู่ครับนี่ลูกค้าผมตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับผม
พอได้อยู่
ครับ
โอ้นี่กิน
แล้วก็สั่งต่อเรื่อย
สั่งต่อสั่งต่อ
กินกินมาเป็นปีเป็นอย่างนี้เหรอ
สั่งต่อเรื่อยๆสั่งต่อเรื่อยๆมาอีกสามวัน
ๆครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็หายหัวไปเลยครับผม อาร์ตครับ
ครับผม
เกมนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ายังไม่มีใคร เคยตกรอบมาก่อนครับอาร์ต
โอ้โห
แต่ดูจากสารรูปของเขาแล้วเนี่ย น่าจะเชื่องช้า
ครับผม
น่าจะเงอะเงอะงะกับด่านของเรา
คุณมั่นใจไหมครับ
ผมว่าอันนี้น่าจะง่ายง่ายกว่าเกมที่สองด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้โห
โอเคโอเคโอเคถ้าคุณคิดว่าง่ายก็ขอให้คุณโชคดี
ครับผม
ราคาราคาโคตรราคาคุยเลย
ได้ครับ
พร้อมนะครับ
สบายพี่พร้อมครับ
เชิญกลับบ้านเลยครับ
เชิญที่จุดสตาร์ทครับ
จุดสตาร์ทจุดสตาร์ท
ครับ
ดีครับ คุณผู้ชมครับสามเกมแล้ว อี เอฟ เอ็ม ได้สักกี่น้ำ กับ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go! มา
ดูความเชื่องช้าของเขาสิครับ
โอ้โห
ไปเริ่มใหม่ครับไปเริ่มใหม่ครับ
ดูเทคนิคมันดูเทคนิคมัน โอ้โหฉลาดฉลาด เจอน็อตเจอน็อตเจอน็อตวลลิตเข้าไปหน่อย
โอ้โห เทคนิคแพรวๆมาก
เจอน็อตเจอน็อต
ครับตกเริ่มใหม่นะครับวิ่งไปใหม่นะครับ
เอาแบบพลิกดิพลิก เอาครับจะหมดเวลาแล้วครับ เทคนิคแล้วครับ
เหลืออยู่ยี่สิบวินาที เหลืออยู่สิบแปดวิ
เออพลิกมันพลิกมันติดน็อตต้องพลิกมัน อาร์ตครับอาร์ตจะตกอีกรอบ อาร์ตเร็ว อาร์ตเร็ว
ห้าสี่สาม
เร็วกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยเข้าไปเร็ว
สอง
อะไรของคุณอาร์ตครับเนี่ยแหมแค่ก้าวแรกก็หล่นลงมาซะแล้วแถมยังโชว์เทคนิคเดินบนกล่องซึ่งก็ดูจะไม่ถนัดเท่าไหร่สุดท้ายนะครับห้องสมบัตินะฮะแต่เข้าไปตอนประตูปิดครับ
อาร์ตยังไหวอยู่ไหมครับ
ครับอาร์ต
เชิญครับจับจับมือได้
โอ้
เป็นเทคนิคที่เรียกว่า ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
เราเคยเห็นน้องแอมใช้เทคนิคนี้แล้วก็ทำสำเร็จมา
ครับ
นะครับ แล้วอาร์ตก็ได้นำเทคนิคที่แอมใช้ แล้วประสบความสำเร็จมาใช้
เออ
แต่ของอาร์ตทำได้มากครับ
ไม่คือต้องบอกว่าคุณแอมเนี่ยเขาเป็นนายแบบ
ครับ
และเขาก็มีการ balance ร่างกายแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือน
ครับ วันวัน
น้ำหนักมันเยอะด้วยครับ
ร่างคุณมันไม่ได้
โอ้ย
อาร์ตครับ
ครับ
มันผิดพลาดตรงไหนครับ
ผิดพลาดตั้งแต่มันเลือกท่านี้แล้วแหละ
ไม่เพราะว่าเวทีพี่มันมีน็อต
เออ
ครับ
พอมันมีน็อตแล้วมัน มันจึก
อ๋อผิดที่
แล้วจะไม่ให้ใช้น็อตยึดแล้วจะให้ใช้อะไรยึดไอ้แผ่นเนี้ย
เทปกาวดำไหมฮะพี่เทปกาวดำแปะ
นี่ไงเทปกาวดำ
เออ
สรุปคือผิดที่เวทีพี่เหรอครับผม
ครับผม
ดีครับ
มันมีตั้งหลายวิธีทำไมคุณเลือกวิธีนี้
ผมไม่ไม่รู้จริงว่าต้องทำยังไงดีอะพี่
บางคนเขาก็นั่งแล้วเขาเอากล่องมาแล้วก็อย่างเงี้ยนึกไหม มีหลายวิธีแต่อาร์ตก็เลือกวิธีที่โง่ที่สุดคุณผู้ชม
นั่นน่ะเดอ่าไม่เป็นไรนะครับตั๋วเครื่องบินของคุณที่คุณได้ทำมานะครับจะต้องถูกยึดทีมงานยึดกลับไปเลย
จริงๆแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับผม
ยึดเลยฮะ
ยึดกลับไปเลยยึดกลับไปเลย
คุณไม่ได้เข้าห้องในรอบแรก
ใช่
แล้วคุณก็ได้ตั๋วเครื่องบินมาใบหนึ่ง
ครับ
ก็มีแค่นั้นแหละ เอางี้ดีกว่าเอางี้
แล้วคุณก็ยังทำ game over ด้วย
คุณก็เหมาะแล้วกันที่เป็นเด็ก อี เอฟ เอ็ม
ครับผม
ผมจะไม่ได้เป็นคนใจร้ายใจดำอย่างนี้
อ๋อฮะ
ผมจะให้คุณเลือกนะครับเป็นของขวัญให้คุณเลือก เปิดประตูครับ ระหว่าง
ปิดประตูเลยครับ ปิดประตูไปเลยครับ ปิดประตูไปเลยครับ
อย่าพึ่งสิ
เอาไหม
ปิดประตูไปเลยครับ
อย่าพึ่งเพราะว่า
บอกให้ปิดประตู
อาร์ต ในกาน้ำอาจจะมีเงินรางวัล
ไม่มีทาง
ในการอาจจะมีเงินรางวัล
จริงเหรอพี่
ในก้านพัดลมอาจจะมีทองก็ได้
ใช่มันเคยมีมาแล้ว คุณเลือกเลยครับ
ญี่ปุ่นไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ได้แล้วญี่ปุ่นหมดแล้วหมดสิทธิ์
ไม่ได้ครับ
โอ้ตายตาย
ไปเขมรไป
เอ่อ กาน้ำแล้วกันครับ
เชิญกาน้ำครับ
อาจจะมีเงินใช่ไหม
อาจจะมีเงินอยู่ในกาน้ำ เปิดให้ มาลุ้นกันนะครับ
รู้อะไรครับ
สรุป เงิน
ผมบอกให้ปิดประตูแต่แรกแล้วพี่
เงินอยู่ในพัดลม
คุณก็ฝันเฟื่องแล้วก็พา เนี่ยพัดลมจาก โอเคแล้ว
พัดลม กาน้ำ
การการการน้ำร้อนฮะการน้ำร้อนครับ
เออนะ
อาร์ตครับ
ครับ
ระหว่างจัดรายการห้องแอร์เย็นคุณก็ต้มน้ำร้อนๆ
ลาดขาตัวเอง
เอาไปลวกบะหมี่บะหมี่
ต้มชาร้อนๆแล้วก็จิบไปนะครับ
ได้ครับ
ยินดีด้วยครับเป็นกาต้มน้ำจากอิเล็กโทรลักซ์ครับ
ขอบคุณครับ
เอาละอยากให้เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่ามาเล่นเกมกับเราสนุกยังไง
ผมขอเอางี้ดีกว่า
ครับ
ผมขอให้คุณท้าดีเจหนึ่งท่านจาก อี เอฟ เอ็ม มาเลยที่คุณแบบว่าอยากให้มาลองที่รายการเราแล้วเดี๋ยวทีมเราติดต่อไป
เออ
อ๋อ
คุณท้ามาเลยคุณอยากให้ใครมาออกรายการของเรา
ใช่เพราะว่าคุณทำตัว มากกับการก็เล่นเกมเกมแรกก็เข้าห้องไม่ได้เกมสามก็
มี ครับ
game over
อ่า
คุณเอาคุณเอาตัวแรงตัวที่เรียกว่ากู้
กระจอกมาก
ภาพลักษณ์ของบริษัทของคุณมา
มีอยู่คนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยพลิ้วไหวกว่าผมเยอะ
ผมรู้แล้ว
เป็นเพื่อนกับพี่ภูเป็นเพื่อนกับพี่เพชรด้วย
อ๋อเหรอเหรอ
ดีเจพี่ชอตใช่ไหม
โอ้
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นรุ่นพี่
เจ้านายฮะ
อันนั้นรุ่นพี่
อ่าเรื่องของน้ำหนักก็ใกล้ๆกัน
ครับ
อ่า
อ่าผมขอท้าดีเจเชาๆเลยดีกว่าครับ
ไอ้เชาเนี่ย
ฮะ
ทั้งแก่กว่าทั้งอ้วนกว่า
แก่กว่าอ้วนกว่า
ครับผม ครับ
ปากเหม็นกว่าเยอะ
เช้าเช้ามาตายตั้งแต่ปั่นจิ้งหรีดแล้วครับ
เขาบอกเขาพลิ้วกว่าผมไงอยากเห็นเหมือนกันว่าเอาเกมเดียวกันเลยได้ไหมเอาเกมเดียวกันเลยอ่ะ
ช็อกช็อก เออเออเอาไอ้เชามา
เบาหวานขึ้นเอาเช้าๆนะเทปหน้านะเดี๋ยวเราให้ทีมงานเราติดต่อไปนะครับดีเจเช้า
อ่า
อี เอฟเอ็ม คุณผู้ชมทางบ้านเชิญนะครับ
ฮะ
เชิญคุณผู้ชมทางบ้าน
ไม่เชิญเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้าน
อ๋อ
คุณจะเชิญคุณผู้ชมทางบ้านทำไม
ครับผม ครับ ก็
เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ
ผู้ชมทางบ้านที่อยากจะมาร่วมสนุกกับเกมนี้ผมบอกบอกได้เลยว่าถ้าว่างอยากให้มาแต่ถ้าดาราถ้าว่างอยู่บ้านดีกว่าครับ
เออ เฮ้ย
ผู้เล่นผู้เล่น
มา
มาลองดูครับว่าความสามารถของคุณจะสามารถพิชิตเกมเหล่านี้ได้ไหมอ่ามาลองดูมาลองดู
วันนี้ขอบคุณมากครับดีเจอาร์ตมารุนครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ ส่วนตอนนี้ครับเราไปเจอผู้แข่งขันท่านต่อไปกันเลยดีกว่าลุยกันเลย
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคุณไมค์วรัญญานักแสดงสาวสวยชวนฝันสาวไมค์บอกแหนหนูบอบบางแบบนี้เดี๋ยวจะกระโดดคว้าตัวเครื่องบินไปกลับให้ดูนะคะ
ผู้ชมครับวันนี้เราได้เชิญนางเอกที่ดังที่สุดในช่วงนี้มาร่วมรายการกับเรา
ครับ
พอดีเขามาไม่ได้น้องไมค์เลยมาแทนครับ
เย้ บ้าเดี๋ยวนี้น้องไมค์นี่เขาเป็นนางเอกอยู่
ครับผม
มีละครที่แบบ คุณชอบบังคับให้ผมดูอ่ะ
ละครชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ผมไม่ใส่เล่น
ไม่กูถามน้องไมค์อยู่ ก็ตอบสิตอบสิละครชื่อ
บาปนางบาปนางบาปค่ะนางบาป
อ๋อนางบาปมั่นใจไหมกับการแข่งขันวันนี้
มั่นใจไหมไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะตื่นเต้นค่ะ
อย่าตื่นเต้นมากพี่สามารถดูดวงได้เดี๋ยวดูให้ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหน
ยังไงยังไง
โอเค ลองหลับตาดูน้องไมค์ลองหลับตาดู
อ่าลองทำเชื่อเชื่อเขาหน่อยเชื่อเขาหน่อย
มา เดี๋ยวดูดวงเห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็นเลย
นั่นแหละอนาคตของหนู
มืดมน คุณนี่ไม่เป็นเลย
อะไร
ผมเนี่ยดูดวงได้จริงๆ
ยังไง
แต่เป็นแบบว่าวิธีการดูลายมือ
ไม่ต้องเลย
ไหนขอดูหน่อย เชื่อไหม
ไม่ต้องเลย
เอามานี่จะดู
กระชาก
โอ้มือนิ่ม
ก่อนหน้านี้พี่สมจิตเพิ่งจะทำแจ็คพอตแตกมาพี่เชื่อว่าวันนี้น้องไมค์แตกแน่นอนเหมือนกัน
อ่า หมายถึงว่าแจ็คพอตแตก
อะไรแตก
หน้าแตก
ผมว่าเราพาน้องไมค์ไปดูที่คลังสมบัติดีกว่า
เชิญครับ
คิดว่าเกมแรกถ้าหนูผ่านด่านหนูจะหยิบสมบัติอะไรออกมาเป็นอย่างแรกคะ
ผมแนะนำเลย
แนะนำอะไร
ชุดเครื่องนอน
อ๋อเพราะน้องเขาเป็นคนชอบนอน
เหมาะอ่ะ เอ
นอนนอนได้ทั้งวันจริงๆ
อ
ที่บ้านนี่มีมีที่ตากผ้าขนหนูหรือยังคะ
อันนี้มีกี่ถุงอ่ะ
อันนี้มีอยู่สองถุงครับรีบถามถึงเรื่องเงินก่อนเลย
มีมีสองถุง
โอ้หน้าเงินน่ะ
หน้าเงินหน้าเงิน
มันน่าจะ safe สุดไงเขามาหยิบง่าย
ใช่นี่ได้มีสร้อยคอ
อ่าอ่า
เออ
ทองคำนะครับผมดูดีๆบางอันเป็นแท็บเล็ต บางอันเป็นกระดานชนวนครับผม
ยังเครื่องคิดเลขก็มีเครื่องคิดเลขก็มี นี่นี่ตั๋วบินไปญี่ปุ่นนะครับอ่า
ครับผม
มีใครหยิบได้บ้างวะเนี่ย
ครับ
มีหนูก็ลากตู้เย็นขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็ปีนขึ้นไปทำ
สูงมาก
นี่ไง
ทำตัวแบบเหมือนแล้วทำอย่างนั้นได้
มีบันไดมีบันได
อ๋อ
มันก็ไกลไปไหมนี่ลากตู้เย็นขึ้นไปแล้วนี่
ใช้บันไดได้
ทำตัวเหมือนคุณอาร์ตอะทำตัว ก็หยิบได้
แล้ว ในตู้เซฟก็จะมีสร้อยคอทองคำนะครับ
ครับ
ข้างล่างนี้จะมีเส้นเล็กข้างในนี้จะมีเส้นใหญ่ ในตู้เย็นจะมีเส้นหมี่ครับ
ไม่ใช่แล้วอันนั้นไม่ได้ทองอามามามาเชิญน้องพาน้องไป
โอเค
หมดแล้วเหรอ
ทรมานดีกว่า หมดละหมดละพาน้องไปทรมานดีกว่า
เชิญที่จุด จุดแรนดอมครับเรามาลองลุ้นกันครับว่าเกมแรกของน้องมายจะเจอกับอุปสรรคในรูปแบบไหนที่ The Random
ลุยกันเลยครับ ตักทรายตักทราย
เบาๆ
ตักทราย
นึกไม่ขึ้นนะแก
ทาซาน ผมชอบทรมานผู้หญิงเป็นที่สุด
<laughs> ลุ้นอะ
ง่าย
มาแล้วครับเกมแรกของน้องไม้ได้แก่
ไอเกมง่ายเนี่ยกลัว
แหมพอสาวมาเนี่ยก็ชอบไปแกล้งไปหลอกเขานะฮะคุณภูมิคุณเพชรจ้าเดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันว่าสาวไม้จะทนต่อแรงกดดันจากสองพิธีกรของเราได้หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
ผมก็เพิ่งจะทราบนะครับว่า
ตอนนี้
นางเอกของเราร้อนเงินขนาดนี้ครับผม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คว้าถุงเงินมาหมื่นบาทไม่พอ
เอาเข้าไปเหรอ
วิ่งไปกดเซฟแล้วควักออกมาอีกห้าพัน
และจะเอาออกมา
แล้วเจ้าทั้งคู่ครับผม เฮ้ยออกแล้วเปิดเลย
เปิดแล้วเหรอ
เปิด
อ้าวได้แล้วได้แล้ว
ไปไปไป